สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะพ้อกันคือเก่า ตอนสวยพี่น้องเอ้ยประมาณ8 โมงเช้า
สบายดีปะลุง
เข้าครัวน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ยครัวมินิอยู่เถียงนาเนาะ
มินิมอล
มินิโมนิโมมินิมอล มีตู้ถ้วยมานำ ใครแน่ จะมาซุปมะเขือใส่กบพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
ได้ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ระบาวออกมาแล้วมาสร้างมาเลยเด้อมื้อนี้พี่น้องเดี๋ยว สร้างมาแล้ว สร้างมาแล้ว ขึ้นหลัง นี่ข้าวสวยนี่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย8 โมงเพราะเราเคยกินกับซ้ำนี่8 โมง9 โมง กินแต่เช้ามันบ่อยาก กินน้อยเดียวก็อิ่มแล้ว <laughs> บ่ได้ตำกับขัวเนาะ <laughs>
ได้ผักอันนี้มากินกับป่นกบเนาะ
ผักกาดกับป่นกบ ตอนเที่ยงยังเบิดแล้วผักกาดว่าเท่านี้
ยัง
ตอนเที่ยงยังป่นกบให้เขาเจ้ากินจ้ะใส่กับผักกาด ตำบักหุ่งนำ
จะเป็นปี
พี่น้อง ซุปมะเขือใส่กบโอ้ยสุดยอด ความแซ่บ
บ่ได้อีกแล้วบ่ คือติดบ่ได้อีกเลย มันมักตัวนั้นบ่
ว่านี่แหละตัวนั้นคือเสียบใส่ไก่ยันกะติ
สั่งเบิ่งสลิง
อันนั้นบ่ก็บิวบ่
เพิ่นตัดเสา ออกมาหลายเติบ หิวข้าวหิวข้าว
อันนี้มันน เรามันบ่ถึง ทางหมดยาวทางหมด
ว่าได้แก่เขาไปซีคำผสมกันเลย
มาในรถถูกบ่ มันบ่มาของใหม่บ่จ้ะ
นัว
<laughs> จะไปเอารถคันไหนออกมาปะ
เสายาวตัด
มันยาวปะ มาเด้อปลาลุงกินข้าวน้ำกัน
อ่ะพ่วง
มากินข้าวพี่น้อง
ถ่ายไปถ่ายมาอยู่แต่ว่า
วันนี้ปูมารวมวงกินข้าวนำ
นะ
โดย
สบายดีป่าลุง
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อจ้าปะลุง
ข้าวน้ำเพิ่นมื้อนี้ เฮ็ดงาน
มากินข้าวนำกันเด้อจ้าป่าลุง
จ้าเก่ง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 
ไปลายมือถือบ่
โอ้ <laughs> พิธี อันเดี๋ยวเมื่ออะไรก็เฮิงไปมีนั่นนี่โอ้
กิน ดาวเด้อ ดาวมาเด้อ
มามา
น้ำ
นี่ก็เป็นคุณพระบอกนะ
กิน ยังมาแล้วฮะ
พ่อใหญ่คือยังมาพ่อใหญ่ มันเสื่อมยังอีกเด้
มาสากบ่สั่ง
เอามาให้บ่ระดับผ้าเนาะ
น้ำเล็กนี่จ้ะ
สวัสดีปะลุง
คือบอกเขาจะเชื่อมให้เล็กดำเล็กเขาน่ะ
มาร้อยเข้ามา
อยู่ในใช้แต่ดำเล็ก
มามา อืม
ล้างมือบ่
ครับ
เนี่ย
เน็ตแฮมแป้ง
กระปนโต๊ะครับ
โอ้ผมเป็นเงี้ยงบ่แต่เบ็ด
ไปยังมาคุยบ่ได้
ผลบ่แห้งบ่ได้ผลแห้งได้
อยู่ในชามานั่งข้างไม่เท้าพี่
ก็จะแหลกจะแหลก
อ๋อ
เอามาลูกนี่มาขึ้นมาเลยน้ำข้างใน ถ้าพ้นแห้งหรือว่าคักเลยเรื่องครบนะตอนพ้นแห้ง
กำลังลงไปพ้นจะเล็กจะเล็ก
ครับนะขอน้ำ
กบตัวเดียว
พ้นบ่แห้ง
แต่ว่ากบลายแหละใส่เบ็ดพอได้กิน
กิน
สบายดีแล้วพี่น้องกินข้าวเช้า ไปเที่ยวได้
มันถึงไม่บ่ทันตื่น
พี่น้อง
โอ้ได้ปลาหนึ่งเลย เรือโล
ไม่สีที่รัง
เบ็ด40 ลาง
อ๋อ
ยังไม่เลย
ครบนี่มันมีรักเนี่ยเนาะ
หลายกบนะโอ้ย
มันจ่าไว้ใส่นั่นได้
ท่านเสียตาบ้านนั้นรับโลปลายโล
เบิ่งเบ็ดลงลาวเนาะ
เบ็ดเราประมาณยืมเบ็ดเรามาใส่แล้ว
อันนี้ได้
เป็นยังไงถ้ามันเสียได้เนาะ
มันเสื่อมยังอีกเนาะ คือว่าอันเสื่อมเองหรือพันอะไรฮักบอก
ทักมันมือแรกเราไปตัดพื้นก่อนแล้วตอนคำ เราจะปิดก่อนแล้วให้ปิดก่อน
ปิดก่อนปิดก่อน
ปิดได้ก่อนดู
เขาแล้วก่อนจะเปิด
กินข้าวแล้วจังเปิด
แป๊บนึง
รอ
โตเปิดอันโตนกเขานะ
มีอยู่บ่
ห้องหนูเข้าห้องเรื่อยๆเรื่อย
อ๋อมีเบิร์ด นกเขานกผมนกยังมีเบิร์ดแหละ
แบบหนักละ
เจ้าก็ได้พันหมักแตงเขาหนึ่งคือกันเนาะ
เขาหรือสาว
ยังขาวใหญ่เลย
ตะบูบ่
ให้ปลูกมันปลูก
นั่นแบน
อืม
โรงงานน้ำในโรงงานกี่เดือนเนี่ย
จะนอนเขาอยู่ฮะ ฮะเจ้าสิน่ะ
คุณหน้าบ่
ว่าบ่จะเข็มขาดบ่แม่นบ่
ไปไกล
แมนแมนเบิร์ดผลทานนะจ๊ะ
กินข้าวแล้วพอน้องฤทธิ์
เจ้าขาย ของผลทานนะแมน
บ่เฮ็ดรถเสียบอันนี้บ่ได้เลยต้องถอดแม่มใช้แต่แม่มโดยเฉพาะ บ่เอเพเขาก็ตายแล้วมัน
ยังตาย
ตัวเสียบเป็น นี่เด้ ขาใส่นี่นะบ่ได้ต้องถอดเอาแม่มใส่
อืมจะแม่นเสียใจ
ก็มีแบบแต่แม่มันก็มีฮะ ใส่แต่แม่มันก็ได้บ่แม่นบ่
บ้านเขางงที่เลยสองคน
หืม
ก็เฮ็ดตายเขาเจ้าเนี่ยเฮ็ดเขาเฮ็ดว่ะ ครับขึ้นไปว่าให้มันดีกว่านี้ ฉากไฟว่านของเราที่เขาตายครับ
แค่แม่นเสียก็ได้มันจะเป็นหยัง
เอาเดี๋ยวทำผ้าเดี๋ยวออกมา
เอาแล้ว
เออ
เล็กกันนะ
ไม่ใช่เล็กมันน่ะสิจ้ะมันเก่ามันน่ะ
บ้า
ไปใช้เปล่า
เขาไปมุ่ง
ไปยัง
ครับเดี๋ยวทำผ้ามาเลย
ซื้อไปทางไม้ทางยังแบบนี้
ไปลองเพลง
ไว้ลองเล่นเหรอบ้าน
ว่าที่เช้าไปขาย
ไม่พอ
ใช้ไปขายป่ะ
ขายแล้วไม่พอที่
น่ะท้องแท้ไปขายแล้วพอหน่อย
ไม่เอาให้พอ
อืมข้าสวัสดิ์จ้ะ มันเป็นหยังดอก
เอาไว้ก็ไม่ได้ใช้ดิ
อืมข้าสวัสดิ์กับข้าโลด นกกระหมักร่ำแต่เจ้า
เด้อ
มาลุงมา
ไล่มาปั่นเด้อ ยาช่องหนึ่งเอาดอก
ท่านสวัสดีแต่แหละ มันจะพออยากเอาน่ะ
ไม่แล้วคนที่สร้างคนที่
เอาไปลองไปล่ำอ่ะเรื่องบริคือหลีด ดีแล้วคือมา คือยังฮ้อน
เขาอยู่เบิ่งกันเนาะโอ้บ่
อยากเบิ่งแล้ว
ยาละสินะ
เออ
นี่น้ำเย็นนี่
บ่
เมื่อจังเขาออกมาน้ำเย็นนี่
มันคืนจะนอนในตอนศูนย์น่ะ ได้ยินเสียงเฮาหัวนะเฮาเบิ่งกันนะเฮาหัวผู้เดียวเฮา
บ่สนเนาะ คือนอนแต่ 10 โมง
มันเก็บเทียมอยู่แล้ว
เฮาหัวจนสายสิขาดสักเฮาบ่ได้หัวดัง
เขาเอาตู้เขาไปพังยังบ่อยากได้ยิน เนาะ
ได้ยินดอก
ตาย
เก็บแอบ
ว่าจะมันตายแล้ว
มันอยากไปร่างอวกขึ้นมาบ่
อันน่ะอดไว้
เขาแม่แม่เขาบ่จำเลย
มาทำไมตื่น
เราได้ตู้พญอยเนาะ
ถ้าไม่เสียบ่
ก็เบิ่งลูกเลยเสียแล้ว
ห่านเขาไม่เสียบ่แล้วมันตายว่ะ แต่ถ้าเสียแม่มันก็ได้มันตายมันก่อน
มันจะมีห้องเสียบแม่ม
แต่แม่งคักเนาะไอ้เสียจุดผู้ที่เป็น
คนอยู่ว่ามันห่างเลย หลอก
พายเลาะอยู่ คือว่าแต่บ้านนี่แล้วพายเลาะอยู่
หลอกมันบ่ดังบ่เห็นบ่เป็นน้อยได้แต่พาย
เลาะอยู่บ้านนี่ก็ได้
บัดดังบัดดังก็บ่ดังบัดตู้นะคะ
เรียกว่าคนธรรมชาติ คนธรรมชาติมันกวนผลิต
คนจะปิ่นมันเสื่อมเป็น
ถ้าว่าเสื่อมเองอะมันขึ้น
เดี๋ยวเสียบแม่งวะ
พอเสื่อมหายช่องก็ค่ะ ตัดลงออกมาไล่เติมนะคะออกมา
พอดีแหละ มันก็บ่สูงบ่ได้เวลาเฮาใส่มันก็กันมันก็บ่ค่อยสะอาดแต่พอดีงามนะ แต่ละ แต่ถ้าใส่อันนั้นนี่มันก็เขาทรงดี
แต่อาจจะบ่ให้น้ำข้างในให้น้ำตัวอาจจะจองจะอยู่
บ่เข้าดอก
เขาที่ยัง
บ้าไปใกล้กับเขาไว้ตัวหนึ่งตัวกลางน่ะเต็มที่นะ
ไปเลยอย่าตัดเหลืออิ่มเลย
เอาหลังปั๊บ
เอาอัดเดือพามาอัดไปเดือกระทังกระสอบทางกระซ้ำก็อัดไว้เมื่อหนึ่งก็ร่างอยู่
โอ้ยมือเขา
จนเมื่อบ่เมื่อยแล้วเพิ่นพ่อใหญ่ตั้มเราเขาไปตัดออกมาจนบ่เห็นเราขาวคุ
น้ำพอหน้าว่าได้มาตักเอา มันเมื่อย ถ้าสิอาบก็อาบบ่ได้
อะไรจะจุ๊บเลย จอกแล้วบ่ไม่จอกใช่ไหม
นี่จอกมันไหนมือเด้
จอกไม่กระเพาะไม่ได้จอก แดง
หอยไล่ทุ่ง จอกที่หนึ่งด้วยค่ะ ตัวกลางๆนี่
ครับ พบกันใหม่เด้อบ่ลุงเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมสบายดี
ที่ว่าเห็นหมา